สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปทุมวดีแสงอรุณครูกศนตำบลวังตะกู กศนอำเภอเมืองนครปฐม วันนี้นะคะเราจะพาประชาชนมาศึกษาเรียนรู้โครงการปลูกพืชสวนครัวแบบผสมผสานนะคะ พาทุกคนเข้ามาดูในสวนกันเลยค่ะ อันนี้เข้าไปดูข้างในกันมาแล้ว
ดูแล้วค่ะถ่ายรูปแล้วค่ะ ข้างในก็เหมือนเดิมอะค่ะ มีส้มโอ
มีส้มโอมีผัก มี
มีพริก มีพริก
เดี๋ยวเรามีอัดวิดีโอนะคะไปนำเสนอ
ค่ะมีส้มโอแต่วันนี้ลูกใหญ่ไม่มีแล้ว
นี่ไงพี่สุพจน์ถามพี่สุพจน์นะคะ ค่ะสอบถามนะคะในวันนี้นะคะมาร่วมโครงการเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีครับได้ความรู้ดีครับ แล้วก็วิทยากรเขาก็เก่ง ครับ
ค่ะ
ครับผม
ก็มีปัญหาอุปสรรคอะไรไหมคะในการมาสถานที่นี้
อ๋อไม่มีครับ
ชอบไหมคะ
ชอบครับ
ถ้าเกิดมีอยากมีกิจกรรมแบบนี้อีกที่สุพจน์คิดว่าควรเพิ่มหรือว่า
ก็คือการจัดตรงนี้ผมว่าดีอยู่แล้วครับ สมบูรณ์ดีแล้วครับก็คืออยากให้จัดบ่อยๆจะได้องค์ความรู้เพิ่มมากๆครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะพี่สุพจน์
ครับครับ
ค่ะเรามาดูข้างในกันต่อนะคะ นี่ตำบลอะไรคะ
บางไปเผือกค่ะ
นี่ลูกผลิตวิทยากรของเราอันนี้ขออนุญาตเป็นวิทยากรคุณป้าเบญจาริวทองชุ่มนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ถ่ายวิดีโอค่ะ
อ๋อเหรอนึกว่าจะ
เถามผู้เรียนหน่อยว่าที่มาวันนี้มีความรู้สึกยังไงได้ประโยชน์
อ๋อเดินไปเดินไป
อ๋อได้ประโยชน์
ได้ประโยชน์เยอะเลยค่ะ
เพราะว่า
ได้วิชาตอน
กิ่งไม้
ตอนกิ่งไม้ตอนต้นไม้ผสมพันธุ์ เสียบกิ่ง
เสียบยอดเสียบยอด
กิน
แล้วข้างในมันก็
แล้วก็ได้กิน
ได้หมดเลย
ชมพู่ได้ซื้อผักเยอะ
ผักปลอดสาร
ผักปลอดสาร
กับข้าวก็อร่อย
กับข้าวอร่อย
ไอ้เนี่ยเขาเรียกสลิดที่เรากินดอก
ปุ๋ยมะพร้าวอ่ะ
แล้วถ้าเกิดเรากลับไปที่บ้าน
พีชมอส
ไปพัฒนาหรือว่า
แล้วก็ปุ๋ยดอกไม้
เราจะไปปลูก
ก็ตอนกิ่งเนี่ยค่ะเพราะว่าที่บ้านก็ทำบ้านสวน
อ๋อตอนกิ่ง
ไปปลูก
ไปปรุงดินมั่งอย่างแล้วก็ได้ซื้อผัก
มีที่อยู่200 ตารางวาจะปลูกได้ไหมเนี่ย
ได้
เป็นผักคอนโดก็ได้ใส่เนี่ยแก้วน้ำเนี่ยปลูกต้นหอมได้แล้วผักชีได้แล้ว
เป็นเด็กๆเลยไม่ค่อยสนใจมาสนใจตอนสว
จิ้มน้ำพริกอันนี้ไม่น่าเจ็บแก่
สวมันว่างเกินแล้ว
ได้อันนี้ ได้
สวว่างมันก็ต้องเรียนรู้มั่งจะมาที่บ้านมีที่มันก็ไปปลูกได้
ก่อนคุณครูสอนไม่สนใจเลย
แต่ไปบ้านก็จะได้ไปทาบกิ่งได้ เรียนทำเรียนรู้
เดี๋ยวเราเข้ามาต่อกันข้างในนะคะ
กรอบๆมะเขือกรอบ
กรอบ
บริเวณพื้นที่ของสวนคุณป้าเบญจาริ้วทองชุ่มนะคะ ก็จะมีปลูกพืชผักทั้งผลไม้ผักนะคะ ผสมผสานอยู่ในพื้นที่เดียวกัน เช่น ตรงนี้ก็จะเป็นต้นส้มโอทับทิมสยามนะคะ ที่คุณป้าปลูกไว้ อันนี้ก็เป็นจะสร้างรายได้ให้กับสวนนี้ค่อนข้างมาก เพราะว่าถ้าเป็นส้มโอลูกใหญ่ ๆ ที่ขายในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะคะ ก็จะได้ลูกประมาณ 150ถึง200 เลยเนี่ยค่ะแล้วก็จะมีต้นกล้วย กล้วยหอม มีฝรั่ง แล้วก็มี ผัก กวางตุ้ง ผักบุ้งก็จะปลูกผสมอยู่ในนี้หมดเลยนะคะ รวมทั้งมีดอกไม้ มีดาวเรืองจะปลูกอยู่ข้างหน้านะคะ เนี่ยค่ะ ต้น ทับทิมสยาม ตอนนี้ยังเก็บไม่ได้นะคะ ยังลูกเล็กอยู่ เดี๋ยวถ้าลูกใหญ่นี่คือ ก็มาหาซื้อที่สวนป้าได้เลย จากที่นี่จะไม่ใช้สารเคมีเป็นเกษตรอินทรีย์นะคะ นี่ค่ะ ตัดเอาเถอะได้แล้ว
เนี่ยถามว่าเราจะหาได้จากไหน เราก็หาได้จากอาหารการกินแล้วก็พืชผักผลไม้ อย่างผลไม้เนี่ย ใครบอกว่าใส่ขี้ค้างคาวแล้วหวาน ขี้ค้างคาวทำมาจากอะไรคะ ใครตอบได้เดี๋ยวดิฉันให้รางวัล ให้สเปรย์กันยุง1 ขวด ใครตอบได้คะ ค้างคาวกินอะไร ทำไมก็ถึงได้ว่าเอาขี้ค้างคาวมาใส่ผลไม้แล้วมันจะหวาน ค่ะได้ค่ะ กินกล้วยไม่ใช่ค่ะคุณป้า ค้างคาวจะกินผลไม้แล้วก็จับกินแมลงเป็นอาหาร นะคะ ใช่ค่ะ เป็นผลไม้ เรียกว่ากล้วยอะไรก็ได้เขากินหมดเลย แล้วก็จับกินแมลงเป็นอาหาร เพราะฉะนั้นแล้วถามว่าเราจะทำขี้ค้างคาวได้ไหม ทำได้ไหมคะขี้ค้างคาว ดิฉันทำได้ และดิฉันก็ทดลองให้กรมวิชาการไปทดลองแล้ว มันก็เทียบเคียงขี้ค้างคาวเหมือนกันง่ายๆ อย่างกล้วยหอมที่ท่านเห็นเมื่อกี้เห็นไหมคะหวานเจี๊ยบเลย เอากล้วยหอมมาหมักกับกากน้ำตาลแล้วก็กะปิ ใส่น้ำลงไปแล้วเราก็สเปรย์ลงไปกับน้ำหรือไม่ก็เอามาผสมกับปุ๋ยเดี๋ยวดิฉันจะทำให้ดูนะคะ จะทำให้ดูนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาคุยกันอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยววิทยากร
เหมือนกับเราทำความดีอะ ถึงไม่มีคนเห็นก็ไม่เป็นไร แต่ทำให้ถูกเวลา อย่าทำผิดเวลา เช่น เขานั่งกินเหล้ากันเราไปเอ็ดเขาหรือว่าเรากินนมโชว์อันนี้กวนตีนโดน ทำดีผิดที่ทำดีผิดเวลาครับ ต้องแก่ๆครับ ไปเที่ยวเชียงใหม่สุพรรณเมืองกาญ เนี่ย ไปตัดยอดมาแบบเนี้ย เอากระดาษหนังสือพิมพ์ห่อชุบน้ำใส่ถุงพลาสติกผูกปากให้แน่นเอามาใส่ตู้เย็นห้องแช่ผักเก็บไว้ได้เป็นอาทิตย์ นะ วิธีเฉือนกิ่งเราต้องฝึกเฉือนให้เป็นนะพอเฉือนเป็นแล้วมันง่าย เนี่ย ทีเดียวให้จบแบบเนี้ยลองวางทาบดูให้เรียบนะมือห้ามไปโดนห้ามไปโดนเซลล์มัน นะ แล้วก็อันนี้ ครับ อันนี้สมมติเป็นต้นมะม่วงยกอันนี้ลงก่อนดีกว่าบังเต็มตา
ค่ะเรามาต่อกันที่ชุมพลออร์แกนิกฟาร์มนะคะ อยู่ในโรงงานปลากระป๋องเดี๋ยวเราจะเข้ามาดูกันในสวนนะคะ นี่ต้นอะไรคะเนี่ย
อันนี้ไม่ได้ใส่อะไรใช่ไหม อันนี้มันกิน ฉีดแล้วมั้งฉีดแล้วใช่ไหมไส้เดือนฝอยเนี่ยฉีดไส้เดือนฝอยลงไปแล้ว น่าฉีดไส้เดือนฝอย ให้ฉีดไส้เดือนฝอย อันนี้เห็นนั่นแปลง เล็กๆน้อยๆทั่วไปอ่ะ
อันนี้เป็นลูกความ
อันนี้เขาปลูกเป็นผัก
ใช่ทุกอย่างทุกชนิดเลยผักเมืองหนาวปลูกได้หมดเลยที่นี่แล้วก็ดงโน้นหมดแล้วยัง อันโน้นหมดยังยังค่ะยัง ไปค่ะไปเดินดูรอบได้เลยค่ะมีแถบนู้นอีกอันนั้นโรงเรือนเพาะเมล็ดนะคะ
อันนี้ต้น
อันนี้ก็คือสลัดค่ะอันนี้จะเป็น
อันนี้ผัก
อันนี้อะไรเนี่ย
ต้องเป็น อากาศเย็นๆไหม
เคลแล้ว
ตัวนี้ขึ้นง่าย
ปลูกทั้งปี
สีม่วงๆนี่คืออะไร
นี่ปลูกทั้งปี
เคล
นี่อันนี้น่าสนใจมาก
อันนี้เคลปลูกทีเดียว
สามตัว
ทีเดียวก็จะได้กินนาน
ไอตัวนี้ก็กินใบแล้ว
ใบ
กินใบ
กินใบ ตอนนี้ก็คุณก้อยเขากำลังจะทำทดลองหลายๆอย่างหลายๆตัวทำเป็นผงหรือว่าเป็นแบบกรอบทอดกรอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายๆอย่าง
เล็กๆเนี่ยปลูก
นี่ขายต้นคะน้าเลยนะ
ใช่ค่ะ
คะน้าใบหยิกคะน้าใบหยิกคะน้าใบหยิกนะ เราว่า
นี่
ต้องเอาพันธุ์
หน้านี้เป็นหน้าระบาดของเขา
นี่อันนี้นานเริ่มไส้เดือนปล่อยไปแล้วคะแนนถึงจะบาง
นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูต้นไม้ หน้าตาเป็นยังไงบ้าง อันนี้เป็นผักสลัดนะดูแล้ว โอ้ยน่ากินจังเลยแอบเก็บได้ไหมคะเนี่ย ไม่มีใครอยู่ เดี๋ยวเราจะมาดูต้นอื่น โอ้ โหนี่ต้นอะไรเนี่ย อะไรคะเนี่ยดู เดี๋ยวจะไปดูต้นอื่นกัน มีต้นอะไรดีนะ ที่สวน พอละ
ไอ้ต้นอะไรเขาไม่รู้เขาบอกชื่อจำไม่ได้นะ จะไปเอาเม็ดผักปัง <laughs> ได้แล้วหนึ่งต้น
อันนี้เป็นต้องดูอันนี้เป็นซ้อนค่ะ
ได้เลยค่ะ
ไอ้ข้างในไม่ซ้อนมันข้างในเป็นสีขาวฟ้ามันจะมีสีน้ำเงิน มีสีขาวสีฟ้า
ใครจะเอาเนี่ยซ้อน
วิธีเพาะบางทีต้องเอาไปแช่น้ำก่อนค่ะแล้วก็เสร็จแล้วเอาขึ้นมาแล้วห่อกระดาษไว้แล้วทิ้งไว้ในนั้นนะคะแล้วมันจะบีบให้หมาดๆแล้วมันจะงอกมันมีตุ่มแล้วค่อยลงปลูกมันจะดีกว่าที่ไปหว่านในนั้นเลยค่ะ นี่มันดีดแตกเลยใช่มันดีดแตกค่ะ แต่ก่อนคือเราเคยปลูกอัญชันเยอะมากค่ะหลังๆไม่ได้ขายไม่ค่อยได้ก็เลยไม่ได้
ว่ามันซ้อนข้างในมันชั้นเดียว
อันนี้หลายชั้นค่ะมันจะ5 ขีดค่ะ
อัญชันมันน่าจะได้เนื้อเยอะกว่าไอ้กิ่ง
แล้วก็มีอีกแปลงตรงนั้นถ้าสนใจเป็นพวกผักที่แบบเดี๋ยวลองไปดู
ดอกอัญชันซ้อน
พวกเคลแบบพันธุ์สีม่วงอะไรนะ อันนี้เป็นผักแกงทอดมัน ใช่เลย พอแล้วแล้วแช่ตู้เย็นไว้พอแห้งแล้วแช่ตู้เย็น
เนี่ยคนละครึ่งเอาไหมคะป้าเขาจะเอา6กระป๋องแต่อีก6กระป๋องไม่มีใครเอา เอามาคนละ5กระป๋อง อ่ะเอาหมด1แพ็ค120ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
หนูก็เอาแล้ว
120ค่ะ
แบ่งกันดีมา
แกะให้เขาค่ะอย่างละ6อย่างละ5ค่ะแล้วเก็บตังค์ด้วยเมื่อกี้ยังไม่ได้เก็บตังค์ให้เลยป้าเอาไหมคะแพ็คละ120ค่ะกินแล้วก็จะสวยเหมือนคนขายเนี่ยแหละค่ะ พี่สุเทพมาแอบถ่ายอีกแล้ว จ่ายตังค์ เอาตังค์พี่สุเทพมา พี่สุเทพมีตังค์
คนขายแล้วสวยมากเลยอ่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ โสดด้วยค่ะ สุดหล่อเอาไหมคะ อ่ะค่ะ อะไร พี่ต้องไปเอาตังค์ทอนมาให้โอ อาค่ะสุดหล่อ
พี่เดี๋ยวขึ้นรถแล้วอ่ะ
ยายให้ซื้อเท่าไหร่อะลูก
คุณยายซื้อแพ็คเดียวค่ะ
แพ็คละเท่าไหร่ครับ
แพ็คละ120ค่ะ เชิญค่ะ
ไม่ต้องแถมนะ
ค่ะ ไม่แถมค่ะ
แถมนี่ไปกระปุกหนึ่งหนูนี่
แถมด้วย
แถมถุงเลย
ค่ะ
โอ้ยสุดหล่อซื้อแล้ว
ค่ะ 80ค่ะ อันนี้1แพ็คค่ะ พี่เก็บ
นี่แถมนี่เหรอ
เก็บตังค์ให้ถูกนะ อูไม่เก็บนะ